พาท่านผู้ชมมาชมผักกูด ที่โยมชัย นำมาปลูกถวายให้กับวัดโปรดเกศ กำลัง ปลีดอกออกใบอย่างสวยงามเพราะว่าได้ฝน อย่างชุ่มฉ่ำเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือผักกูดอเมริกา จริงๆ พืชชนิดนี้เขาเกิดตามธรรมชาติ แต่ใน รอบๆวัดไม่มี มันมีอยู่ในป่าลึก โยมชัยก็เลยเห็นว่าไม่มีก็เลยนำมาปลูกถวายไว้หลังวัด ก็กำลังสวยงามเลย ถ่ายวิดีโอไว้ให้กับโยมชัยได้ดูด้วย ถ่ายแบบนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันต้องนั่งลงแบบนี้ ถ้าถามว่ากินส่วนไหนมันก็คือส่วนยอดของมันที่มัน งอกขึ้นมาแล้วก็ งอเอาไปลวก จิ้มกับน้ำพริกก็ได้หรือจะกินสดๆก็ได้นะ เนี่ยงอแบบเนี้ย นี่เริ่มจะงอเริ่มจะกินได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่รบกวนเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ ปล่อยให้ขึ้นเต็ม ให้เขาขึ้นเต็มที่ก่อน ให้แพร่หลายก่อน